สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน คอร์สพิเศษจูนตัวตนใหม่ สู่ความสำเร็จ ซึ่งเป็นบทเรียนที่เก้าเป็นบทเรียนพิเศษบทเรียนสุดท้ายในการทำความเข้าใจกับชีวิต ค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกและที่สำคัญก็คือ การเรียนรู้ที่จะใช้กฎแรงดึงดูด The Law of Attraction ซึ่งเป็นกฎแห่งจักรวาลเช่นเดียวกับกฎแรงโน้มถ่วงหรือกฎทางฟิสิกส์อื่นๆ ที่เข้าสู่ระดับจิตใต้สำนึก ที่จะทำให้เราสามารถค้นพบ ความ ล้ำเลิศ หรือความมหัศจรรย์ของชีวิตได้อย่างง่ายดาย มาถึงช่วงสำคัญนี้ที่พวกเราทุกคนจะต้องเรียนรู้ร่วมกัน มันเป็นการตั้ง ระบบปฏิบัติการลับของจิตใต้สำนึกที่เราทำได้มากกว่าที่เราเคยทำเราไปได้ไกลมากกว่าที่เราเคยไป และที่สำคัญก็คือ เราจะต้องกลับมา กลับมาศรัทธากลับมาไว้วางใจกับชีวิตกลับมามองเห็นคุณค่า ของความเป็นมนุษย์อย่างชัดเจน มันเป็นช่วงสำคัญที่สุดที่เราจะต้องกลับมาเติมเต็ม เพิ่มศรัทธาและสติปัญญาให้กับชีวิต รู้สึกถึงความล้ำเลิศความมหัศจรรย์ ที่เรากำลัง สัมผัสหรือกำลังอิ่มเอมกับชีวิต และที่สำคัญก็คือมันคือการค้นพบความลับของจักรวาล ความลับที่ทำให้เรารู้ว่าเราทุกคนต่างเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลความลับที่เราจะได้รู้ว่าชีวิตของเราคือความเร้นลับและความมหัศจรรย์ที่ ล้ำลึกที่สุด รู้สึก รู้สึกกับชัยชนะ รู้สึกกับเป้าหมาย และความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อเข้าสู่ความรู้สึก และพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในระดับจักรวาลนั่นคือการกลับมา เรียนรู้ ชีวิต กลับมาไว้วางใจจักรวาลกลับมาไว้วางใจชีวิตหรือไว้วางใจจักรวาลจิตอยู่ที่ไหนพลังอยู่ที่นั่น สิ่งที่เราโฟกัสสิ่งไหนพลังจะไหล ไปยังสิ่งนั้น เมื่อเราโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นจะมีพลังต่อชีวิตเราทันที ทั้งหมดที่เรากำลังเรียนรู้คือการจูนสมองจูนจิตใต้สำนึกโปรแกรมจิตของเราให้เข้าสู่สภาวะใหม่ที่เราเรียกว่าสภาวะแห่ง พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ตลอดเวลาชั่วชีวิตของเราในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ผ่านมา เราถูกกรอบ ด้วยความเชื่อ ขีดจำกัดของเราถูก ถูกอะไร ถูกครอบงำไว้ด้วยประสบการณ์และสิ่งที่เราเคยได้รับในอดีต จึงจึงทำให้คนจำนวนไม่น้อยติดกับ อยู่กับความรู้สึก ที่มีขอบเขต ที่ไม่สามารถจะ ทะลุทะลวงเข้าไปสู่อาณาจักรที่ไร้ขีดจำกัดที่เราเรียกว่า Universal Limited หรือจักรวาลที่ไร้ขีดจำกัดซึ่งนั่นคือพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ได้เกิดขึ้นแล้วในยุคสมัยนี้ที่เราเรียกว่ายุค วิถีชีวิตใหม่ New Normal มันเป็นยุคที่จิตวิญญาณของเรา กำลังจะเข้าถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง กำลังเข้าถึงระบบปฏิบัติการที่เหนือกว่า ซึ่งจักรวาลกำลังสอนให้เราเห็นว่าเรากำลังเลือก ที่จะค้นพบ ความมหัศจรรย์ของชีวิตของเรา ด้วยการลงมือทำด้วยความเชื่อที่เราจะต้องเปลี่ยนที่เราจะต้องรื้อถอน ที่เราจะต้องปล่อยวาง ที่เราจะต้องเป็นอิสระ อิสระจากความเชื่อเก่าอิสระจากความเข้าใจเก่า และเข้าถึงความรู้สึกใหม่ที่เหนือกว่า แน่นอนการไว้วางใจจักรวาลนั้นเป็นการ เข้าถึง ประสบการณ์ ของความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้งนั่นเอง ประสบการณ์ที่เรา อิสระ จากภาพลวงตา ประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้ว่าชีวิตของเราสามารถที่จะปลดล็อก หรือจะเชื่อมโยงกฎแห่งแรงดึงดูดได้อย่าง ไร้ขีดจำกัดเป็นร้อยเท่าพันทวี และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันต้องเริ่มต้น จากความรู้สึก ที่สมบูรณ์แบบในจิตใต้สำนึกที่อยู่เหนือการการเวลา อยู่เหนือกาละและเทศะอยู่เหนือกาละเทศะ อยู่เหนือจากนามและบัญญัติ หรือสมมุติ เข้าถึงความรู้สึกที่ไร้ขีดจำกัด ที่เรากำลังค้นพบความลึกลับของชีวิต ที่ คัมภีร์ วิชยาน วิชยาน ไพรวะตันตระหรือคัมภีร์แห่งความลึกลับ The Book of the Secret ว่าด้วยการทำสมาธิหนึ่งร้อยสิบสองวิธีของพระศิวะ ที่พระนางเทวี วิสัชนากับพระศิวะซึ่งเป็นคัมภีร์เก่าซึ่งมีอายุกว่า ห้าพัน ปี ได้กล่าวถึงธรรมชาติสูงสุดของจักรวาล คือจิตสำนึกมนุษย์นั่นเองที่ผ่านวิวัฒนาการขั้นสูงส่งจนถึงขั้นความเป็นจิตอวตารจนถึงขั้นการรับรู้สูงสุดที่ไร้ขีดจำกัดและอยู่เหนือกาลเวลาหรืออยู่เหนือกาลและเทศะ ไร้ขีดจำกัด Unlimited Power เป็นพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดและดำรงอยู่ในจักรวาลชั่วนิจนิรันดร์จิตวิญญาณของเราก็เป็นเช่นนั้นดังนั้นการไว้วางใจในจักรวาล การเข้าถึงคุณสมบัติดั้งเดิมของชีวิต และจิตใต้สำนึกนั้น คือการปลดปล่อยตัวเองออกจากความเชื่อหรือความทรงจำ ที่ทำให้เราติดกับอยู่กับข้อจำกัดหรือสิ่งที่มัน เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเราจนทำให้เราไม่สามารถออกจาก เพดานหรือออกจากเงื่อนไขเดิมที่ทำให้เราต้องติดกับซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับชีวิตแบบเดิมๆจนทำให้เราไม่สามารถที่จะค้นพบหรือบรรลุถึงความสำเร็จ ตามที่เราปรารถนาเราจะต้อง ใช้เวลาชั่วพริบตาเราจะต้องสัมผัสกับพลังอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล เราจะต้องรู้สึกกับพลังอันเร้นลับของจิตใต้สำนึกของเรา ที่กำลังเชื่อมโยง กับจักรวาล อย่างแท้จริง พวกเราที่รักทุกคน เราจะต้องสลายอัตตา เราจะต้องรู้สึกถึง จิตวิญญาณ ที่กำลังเชื่อมโยงกับจักรวาลอันไร้ขีดจำกัด เราจะต้องอยู่กับห้วงเวลา แห่งปัจจุบันขณะ เวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ไร้ซึ่งอดีตไร้ซึ่งอนาคต แต่มันคือการดำรงอยู่อย่างเป็นนิรันดร์ ที่เราจะต้องเข้าถึงความรู้สึกแห่งความมหัศจรรย์นี้ด้วยตัวเอง เพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมองด้วยทัศนะ แบบใหม่ ด้วยความเชื่อที่ไม่เหมือนเดิมด้วยความรู้สึกที่ไร้ขีดจำกัด ให้จิตวิญญาณของเราพวยพุ่งส่งแสงสว่างเหมือนดังแสงตะวันในยามรุ่งอรุณ แทนที่ความรู้สึกหวาดกลัวความหวั่นไหวและสำนึกในอดีตที่ทำให้เราติดกับอยู่กับการยอมจำนนหรือข้อจำกัดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีขอบเขต เมื่อเราข้ามพ้น ความรู้สึกตรงนี้ได้แล้ว เราจะมองเห็นสิ่งที่เหนือกว่าซึ่งจักรวาล จะสนองตอบ กับ พลังงาน หรือสิ่งที่เราเชื่อ สนองตอบกับการทำงานของจิตใต้สำนึก ที่กำลังสั่นสะเทือนอย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งทำให้เราสามารถบรรลุถึง ความเป็นไปได้ กับสิ่งที่เราปรารถนา นั่นคือสภาวะ ที่เราทุกคนจะต้องเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อค้นพบการชำระ จิตวิญญาณให้บริสุทธิ์ดำรงอยู่เหนือความคิด และเป็นอิสระ จากการถูกครอบงำจากความเชื่อหรือสิ่งที่เราเคยได้รับประสบการณ์เป็นอดีตแต่การเข้าถึงความจริงที่เหนือกว่าคือปัจจุบันที่ทำให้เราสามารถละทิ้งข้อจำกัดหรือเข้าถึงความรู้สึกที่เหนือกว่าในจิตวิญญาณที่ล้ำเลิศซึ่งเราทุกคนจะต้อง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เปลี่ยนแปลงตัวเอง หยิบยื่นกระบวนการอันมหัศจรรย์ให้กับจิตใต้สำนึก ด้วยการ ทุ่มเทพลังทั้งหมดที่เรามีอยู่ ถ่ายทอดสัญญาณ แห่งความรู้สึกอันมหัศจรรย์ให้มันเกิดขึ้นชั่วพริบตา ให้มันเกิดขึ้น ในขณะจิตนี้ ทุกครั้งที่เรากำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของจักรวาล ผ่านสำนึกรู้ที่แท้จริง จงรู้เถอะว่า เรากำลังเปลี่ยนกลไก mindset ชีวิตของเราอย่างสิ้นเชิง ความสำเร็จ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเท่าทวีคูณ เพราะจักรวาลดำรงอยู่ด้วยความมหัศจรรย์อย่างหลากหลายและไร้ขีดจำกัด ถ้าเรายอมรับและเข้าถึงประสบการณ์นี้เช่นเดียวกับความรู้สึกที่เรากำลังเชื่อมโยงกับจักรวาลอย่างลึกซึ้งแล้ว จิตวิญญาณของเราก็จะได้รับ ผลลัพธ์เช่นเดียวกับที่จักรวาลกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพทั้งหมดสู่โลกและมวลมนุษย์หรือ สั่นสะเทือน ความมหัศจรรย์ของ ความล้ำเลิศของมัน จนทำให้สรรพสิ่งเกิดความสมบูรณ์หรือสมดุลได้ในระดับสนามพลังงานของชีวิต นั่นหมายถึงว่าเรากำลังไว้วางใจในจักรวาลอย่างแท้จริงไว้วางใจในความสำเร็จ สัมผัสถึงกฎแห่งจักรวาลแรงดึงดูดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเรากำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของความสำเร็จ ให้เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณของเรา พวกเราที่รักครับในคอร์สพิเศษ การจูนจิต ตัวตนใหม่ สู่ความสำเร็จนี้ พวกเราสามารถทบทวน ฝึกฝนได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้จิตใต้สำนึกนั้นได้เกิดการยอมรับตระหนักรู้อย่างสุดขีดสูงสุดที่เราเรียกว่า awakening หรือการตื่นรู้อย่างสุดขีด มันเป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่ทำให้เราสลาย อัตตาสลายตัวตนเก่าสลายความเชื่อผิดพลาดหรือความเชื่อผิดๆที่ทำให้เรางมงายหรือเลอะเลือนอยู่กับความผิดพลาดหรือความล้มเหลวจนทำให้เราติดกับอยู่กับข้อจำกัดและการถูกครอบงำอย่างไม่มีวันสิ้นสุดวันนี้เราก็ต้องเบิกตาขึ้น เราจะต้องโพล่งขึ้นทางจิตวิญญาณ เราจะต้องตื่นรู้อย่างแท้จริง เพื่อให้เรา ออกจาก ภาพลวงตาหรือมายา ที่ทำให้เราติดกับอยู่กับอดีตหรือสิ่งที่เราเคยได้รับ ออกจากความรู้สึกเคร่งครัดออกจากความรู้สึกจริงจังออกจากความรู้สึก วิตกกังวลใช้ความรู้สึกแห่งพลังอำนาจที่เต็มไปด้วยความเบิกบานหัวใจที่ถ่องแท้ จะหาจะทำให้เราค้นพบวิธีการที่ถูกต้องในการก้าวข้ามเงื่อนไขเก่าและ พังทลายกำแพงหรือสิ่งที่มันเป็นข้อจำกัด ที่เราเคยติดค้างอยู่ ออกมาจากความรู้สึกหมกมุ่น ออกมาจากความรู้สึก สับสน และใช้ช่วงเวลาของชีวิตนี้ ที่เหลืออยู่ ในการเข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง และเราจะสามารถค้นพบ ศักยภาพอันลึกลับของจิตใต้สำนึกได้อย่างแท้จริง จักรวาลนี้ดำรงอยู่ด้วยสนามพลังของความสั่นสะเทือนที่สอดคล้องกับสรรพสิ่ง และการสั่นสะเทือนนี้ ดำรงอยู่ในทุกสภาวะ ที่ทำให้จักรวาลสามารถ ดำรงอยู่ในความสมดุลหรือผสมผสานสรรพสิ่งได้อย่างกลมกลืนพวกเราที่รัก คอร์สพิเศษที่ พวกเรากำลังฝึกฝนตลอดเวลานี้ทั้งเก้าบทตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทสุดท้ายคือบทที่เก้านี้ ผมเพียรพยายามที่จะอธิบายความจริงว่า เราจะต้องเลิกดูถูกศักยภาพและความสามารถเราจะต้องเลิกดูถูกตัวเองเราจะต้องไม่ใช้ชีวิตอย่างต่ำต้อยและใช้เวลาอย่างสูญเปล่าด้วยการยอมจำนนกับข้อจำกัดหรือความเชื่อเก่าที่ทำให้เราติดกับอยู่กับความรู้สึก ล้มเหลวหรือความรู้สึก ที่ทำให้เราไม่สามารถไปถึงไหนได้ติดกับอยู่กับที่ สั่นสะเทือนอานุภาพของความรู้สึกว่าทุกสิ่งเป็นไปได้จักรวาลกำลังหยิบยื่นเชื่อมต่อสิ่งที่เรากำลังปรารถนาเพียงแต่เราแค่ปักหมุดหรือมาร์กสิ่งที่เราปรารถนา และวิธีการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นเองตามกระบวนการของจิตใต้สำนึก ซึ่งจักรวาลกำลัง วาร์ปหรือกำลังจูนกับเราในระบบปฏิบัติการพิเศษ ดังนั้นในหลักสูตรพิเศษนี้ พวกเราสามารถฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าติดต่อกันอย่างน้อย สิบเอ็ด วัน หรือติดต่ออย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อจะได้รับผลลัพธ์อย่างล้ำเลิศ และในขณะเดียวกันสำหรับพวกเราที่ต้องการจะฝึกฝนของการจูนจิตที่เราเรียกว่า super tuning แบบเข้มข้น ระบบ one by one หรือระบบออนไลน์ทั่วโลก ก็สามารถที่จะติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ The Master Coach Academy หรือที่ผมโดยตรง เพราะวิธีการที่จะทำให้เราสามารถลัดสั้น ผ่าตรง ตัดตรงหรือ fast lane เข้าไปสู่ Expressway หรือทางด่วนพิเศษ ในการค้นพบศักยภาพที่ลึกซึ้ง จะต้องเกิดขึ้นจากการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องให้ใครมาชี้นำ เพราะเราสามารถเลือกเองได้ เราสามารถลิขิตชีวิต และสามารถที่จะพิสูจน์คุณค่า ที่เรามีอยู่ในแบบที่สอดคล้องกับจักรวาลอย่างแท้จริง ขอให้เราเป็นอิสระ จากการตัดสินตัวเอง กลับมาเป็นกำลังใจให้กับจิตวิญญาณดวงนี้ เผชิญกับสิ่งท้าทาย ด้วยความกล้าหาญและพร้อมที่จะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนที่สุด พวกเราที่รักทุกคน มันเป็นช่วงเวลาสำคัญของการข้ามพ้นบทเรียนเก่า ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติในโลกยุคเก่า นั่นคือการหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาดและข้อจำกัด ที่ทำให้เราติดอยู่ในหลุมพรางของกาลเวลา แต่ประวัติศาสตร์ใหม่ของโลกยุคนี้ คือการออกจาก comfort zone ออกจากโลกเก่า ออกจากสำนึกลวง ที่ทำให้เราติดกับอยู่กับความรู้สึกหวั่นไหว ผิดพลาด หวาดกลัว ทุกข์ทรมาน หรือรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้ เราเพียงแค่เรียนรู้ที่จะออกจากโลกใบเก่า ออกจากความผิดพลาด และให้จิตวิญญาณตรงนี้เป็นอิสระ นั่นคือวิธีการของการกลับมาไว้วางใจชีวิต ซึ่งนั่นหมายถึงการกลับมาไว้วางใจในอำนาจอันลึกลับของจิตใต้สำนึก ซึ่งเชื่อมโยงกับพลังอำนาจอันมหัศจรรย์ของจักรวาล จึงไม่แปลกที่เราจะใช้คำว่ากลับมาไว้วางใจในจักรวาล และเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เหนือกว่า ให้อภัยกับความผิดพลาด ก้าวพ้น ก้าวข้ามพ้นความล้มเหลว หรือความผิดหวัง ให้หัวใจเรายิ่งใหญ่ สูบฉีดเลือด และแผ่รัศมีแห่งพลังชีวิตให้มันเอิบอิ่มและสั่นสะเทือนดวงวิญญาณของเรา เพื่อถ่ายทอดพลังแห่งชีวิตของเราไปทั้งจักรวาล มันคือการสั่นสะเทือนกฎแห่งแรงดึงดูดให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และแบ่งปันให้กับผู้คน ให้กับ โลก และจักรวาล ว่าพวกเราที่รักทุกคน จักรวาลนั้นมีวิธีการที่ล้ำเลิศเป็นทวีคูณ ไม่ได้เป็นวิธีการ ในแบบที่ค่อยเป็นค่อยไป เพียงชั่วพริบตาเดียวเราสามารถพลิกขั้วของเรา ที่จะก้าวข้าม ความล้มเหลวหรือก้าวข้ามหรือก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จได้อย่าง ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากการรู้สึกกับจิตวิญญาณที่เหนือกว่ารู้สึกกับชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม รู้สึกกับความหมายของการใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งซึ่งเราทุกคนกำลังเรียนรู้ประสบการณ์นี้พร้อมกันกับโลกใหม่ New Normal ที่เกิดขึ้นเราต้องขอบคุณโควิด การแพร่ระบาดของไวรัส ตัวนี้ มีผลทำให้มนุษยชาติวิวัฒนาการกระบวนการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ที่เข้มข้นขึ้น มันไม่ได้เป็นผลลบ เพียงด้านเดียวแต่ในทางบวกคือมนุษย์กำลังวิวัฒนาการไปสู่ ชีวิตที่เหนือกว่าไปสู่การเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันไปสู่ทางเลือกใหม่ ที่ ทำให้เราทุกคนสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ดังนั้นเราจะต้องข้ามพ้น กระบวนการของชีวิต ที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าไวรัสเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งปีหรือสิบสองเดือนแต่มันแพร่ระบาดไปทั้งโลกมีคนติดไวรัสนี้กว่าหนึ่งร้อยล้านคนและที่สำคัญ มันเป็นการระเบิดของอะตอม เป็นการสั่นสะเทือน กระบวนการอันยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึก ที่ทำให้ผู้คนทั้งโลกต้องกลับมาตื่นรู้ตระหนักรู้ถึงชีวิตที่เหนือกว่าขณะที่การแพร่ระบาดของไวรัสที่ แยกตัวของอะตอม ในอนุภาคของ เชื้อโรคที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่มันกลับ เปล่งประกายรัศมีของมันออกไปทั่วโลกและจักรวาลให้ผู้คนกว่าหนึ่งร้อยล้านคนทั่วโลก ได้รับ การแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี้ ในทางกลับกันถ้าเรากำลังรู้สึกถึงชีวิตที่เหนือกว่าว่าเรากำลังเปล่งประกายรัศมีของพลังอำนาจแห่งชีวิตแห่งความสำเร็จและความตระหนักรู้ในกฎแห่งจักรวาล เราก็กำลังใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเช่นเดียวกับการแพร่ระบาดของไวรัสมันกลายเป็นการสั่นสะเทือนพลังงานที่เปล่งรัศมีอนุภาคแตกตัวของอะตอมออกไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเป็นร้อยล้านพันทวี เป็นร้อยเท่าพันทวีหรือร้อยล้านพันเท่า หรือพันเท่าร้อยล้านพันทวี ขยายไปทั่วทั้งโลกธาตุและจักรวาล พวกเราที่รักทุกคน ลองเห็นภาพของความสำเร็จเห็นภาพของความรู้แจ้งในชีวิตที่เรากำลังส่ง สั่นสะเทือนออกไปสู่โลกและจักรวาลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนอนุภาคของไวรัสที่มันกำลังแผ่รัศมีออกไปสู่ผู้คนในทั่วโลกทุกทิศทุกทางความสำเร็จหรือการเข้าถึงชีวิตที่ตระหนักรู้คือการที่จักรวาลกำลัง สั่นสะเทือนอนุภาพแห่งความเข้าใจชีวิตแห่งความรู้แจ้งแห่งความเป็นมนุษย์หรือวิธีการเอาตัวรอดที่เราเรียกว่า how how to วิธีการที่เหนือกว่าจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้นั่นเอง พวกเราที่รักทุกคน ลองสัมผัสลมหายใจ สัมผัสจิตสำนึกรู้ของเราดู แล้วเราจะรู้เลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุด ที่เราจะรู้สึกถึงกฎแห่งแรงดึงดูด รู้สึกถึงชีวิตที่ล้ำเลิศ รู้สึกถึง ความรู้สึกที่ไร้เทียมทาน จักรวาล กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพ ที่ทำให้ดวงวิญญาณของเรากลายเป็น พลังอำนาจอันวิเศษ ที่สั่นสะเทือนอานุภาพไปทั้งจักรวาล ความสำเร็จ และความร่ำรวย กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในอานุภาพของจิตวิญญาณของเรา และความรู้สึก ที่เรามีต่อชีวิต คือผลลัพธ์ ที่เรากำลังจะได้รับจากสิ่งที่เราเชื่อหรือสิ่งที่เรารู้สึก ถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้จักรวาลกำลังดลบันดาลสิ่งที่เราปรารถนาอย่างไม่มีขีดจำกัดจักรวาลกำลังน้อมรับจิตใต้สำนึกที่เรากำลังสื่อสารจักรวาลกำลังเชื่อมโยงความเป็นไปได้กับสิ่งที่เรากำลังรู้สึก และกำลังสั่นสะเทือนความสำเร็จ อันใหญ่หลวง ลึกซึ้งล้ำเลิศ ตามที่เราปรารถนานั่นก็หมายความว่าจิตวิญญาณของเรากำลังสื่อสารกับจักรวาลและไว้วางใจในจักรวาลอย่างแท้จริง พวกเราที่รักทุกคน พลังงานที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนอานุภาพเหมือนน้ำที่หยดลงในตุ่มทีละหยดทีละหยดแต่มันสั่นสะเทือนเหมือนฝนที่ ที่ไหลลดหลั่นจากฟากฟ้า สั่นสะเทือนไปทั้งพื้นพิภพทำให้แผ่นดินชุ่มเย็น และเกิดความชุ่มฉ่ำ จนทำให้เกิดความ ชุ่มชื้นไปทั่วทั้ง โลกธาตุ ชีวิตทั้งมวลได้รับ กระแสแห่งความเอิบอิ่มร่มเย็นจากความชุ่มชื้นของกระแสธาร ชีวิต คือการเนรมิต ตามใจที่เราปรารถนา แทนที่เราจะคิด เรื่องเงินเรื่องทอง แต่เรากลับคิดถึงเรื่องพลังแห่งความสำเร็จกำลังดึงดูดความรู้สึกที่จะทำในสิ่งที่มีคุณค่าให้กับผู้คน ทุ่มเทอุทิศชีวิต ให้กับสิ่งที่ล้ำค่าและมีความหมายให้กับโลกจักรวาลจะสั่นสะเทือนอานุภาพ reaction กลับมาหาเราที่เราเรียกว่า action reaction นั่นหมายถึงความสำเร็จที่สุดยอดความร่ำรวยตามที่เราปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตไม่เพียงแต่จะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราลงมือกระทำหรือถ่ายทอดหรือแบ่งปันเท่านั้น แต่มันจะสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาลเพื่อให้เราสามารถที่จะปลดปล่อยตัวเอง ออกจากโลกใบเก่าหรือเข้าสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ลองค่อยๆหายใจ รู้สึกกับลมหายใจของเราอย่างลึกซึ้ง รู้สึกกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างแท้จริง แล้วเราจะรู้เลยว่าเรากำลังสั่นสะเทือนอานุภาพอันไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาลเป็นร้อยเท่าพันทวี มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพ ของชีวิต ที่ทำให้เราสามารถดึงดูดความสำเร็จ โชคลาภ เงินทอง ความร่ำรวย ความสุข ความโชคดี มาสู่ชีวิตของเราอย่างล้นเหลืออย่างไม่มีประมาณ นี่คือการทำกระบวนการพิเศษที่เราเรียกว่า spiritual jumping หรือ super tuning มันเป็นการจูนตัวเองในรหัสลับสูงสุดของจักรวาลที่ทำให้เราดึงดูดความร่ำรวยและความสำเร็จ ด้วยตัวเราเองอย่างแท้จริง มันเป็นการเพาะบ่มเพิ่มพูนอำนาจจิต มันเป็นการสั่นสะเทือนความรู้สึก ที่ทำให้เราสั่นสะเทือนอานุภาพของจักรวาลผ่านหยดน้ำของจิตที่กลายเป็นมหาสมุทรแห่งดวงวิญญาณ ที่กำลังแจกจ่ายถ่ายทอด และแบ่งปันให้กับผู้คนในโลก ซึ่งเริ่มต้นจากการตกผลึกและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของตัวเราเอง จักรวาลไม่เคยให้ใครน้อยกว่าที่เขาปรารถนา จักรวาลสนับสนุน และเกื้อกูลมวลมนุษย์ทั้งมวล เพียงแค่เราร้องขอและยืนยันในสิ่งที่เราปรารถนานั่นเอง เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นรู้สึกว่าเรากำลังเป็นหนึ่งเดียวและสั่นสะเทือนอานุภาพนี้กับจักรวาล ความร่ำรวยความโชคดีความอุดมสมบูรณ์ ก็จะเกิดขึ้นกับเราอย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ นี่คือหลักสูตรพิเศษของคอร์สสำคัญที่สุดที่เราเรียกว่าจูนจิตตัวตนใหม่ สู่ความสำเร็จ มันคือการค้นพบอานุภาพของจักรวาลผ่านดวงวิญญาณและจิตใต้สำนึกของเราที่กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพแห่งความสำเร็จจากแก่นแท้ที่เปล่งประกายรัศมีออกจากหัวใจของเรานั่นเอง พวกเราที่รักทุกคน ขอให้พวกเราทุกคนได้สัญญากับตัวเอง ขอให้พวกเราทุกคนได้ยืนหยัดกับปณิธานอันยิ่งใหญ่ของดวงวิญญาณดวงนี้ ว่าเราจะทำภารกิจแห่งความร่ำรวย ภารกิจแห่งความอุดมสมบูรณ์นี้ให้กับจิตวิญญาณดวงนี้ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ เพื่อความยอดเยี่ยม เพื่อความสุดยอด เราจะอุทิศชีวิตของเรา เพื่อสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดให้กับดวงวิญญาณดวงนี้ มันคือเป้าหมายและภารกิจสำคัญที่สุดในการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นั่นเอง ขอให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่อบอุ่น รู้สึกถึงความรัก และความใฝ่ฝันที่งดงามที่มันได้บังเจิดเกิดขึ้นแล้วในชีวิตของเราในวินาทีนี้ นึกถึงชีวิตของเราที่เต็มไปด้วย สิ่งท้าทายและการสร้างสรรค์ นึกถึงความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกวินาทีและตลอดเวลา รู้สึกกับประสบการณ์ที่ทำให้เราสัมผัส สัมผัสกับจิตใต้สำนึก สัมผัสกับหัวใจของเราได้อย่างชัดเจนที่สุดในวินาทีนี้ รู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง รู้สึกกับคุณค่าในตัวเอง เรียนรู้ที่จะใคร่ครวญไตร่ตรองชีวิต เรียนรู้ที่เราจะใช้ทุกโมงยามของกาลเวลาที่จะออกจากความทุกข์และปัญหาที่ติดกับอยู่กับข้อจำกัดและเงื่อนไขที่เราเป็นคนสร้างหรือเป็นคน เป็นคน ติดกับอยู่กับข้อแม้ หรือเงื่อนไขที่เรา สร้างขึ้นมาพันธนาการตัวเอง อย่าไปแบกมันเอาไว้ อย่าไปสร้างความรู้สึก ของความ พิลี้พิไล หรือความ คร่ำครวญให้กับตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะสั่นสะเทือนแรงเหวี่ยงและอานุภาพอันสูงสุด ไปทั่วทั้งจักรวาล แค่เราหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอด สัมผัสท้องฟ้าที่ใสสว่างฟ้าใสสดใสสว่าง และรู้สึกถึงความเขียวชอุ่มของต้นไม้ ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ของ ของสรรพสิ่งของโลก และชีวิตที่เรายังมีลมหายใจอยู่ในเวลานี้ ในขณะนี้ในลมหายใจนี้เรากำลังสั่นสะเทือน อานุภาพของความสำเร็จ ที่สอดคล้องกับจักรวาลและเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นไปได้ที่เรากำลังเป็นผู้ลิขิตและเลือกชีวิตของเราเอง นี่คือคอร์สพิเศษของการจูนจิต ตัวตนใหม่สู่ความสำเร็จที่พวกเราสามารถจะฝึกฝน และต่อวงจรจิตด้วยการ เรียนรู้คอร์สพิเศษนี้ ติดต่อกัน อย่างน้อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ติดต่อกันอย่างน้อย สิบเอ็ด วัน และหลังจากนี้พวกเราสามารถติดตามคอร์สพิเศษ ที่จะทำให้เราสามารถ ต่อวงจร ของชีวิตและความสำเร็จได้อย่างไร้ขีดจำกัด นี่คือความลับของจักรวาลในคอร์สพิเศษที่พวกเราทุกคนกำลังจูนจิตกับจักรวาลกลับมาไว้วางใจในชีวิตและไว้วางใจในจักรวาลกลับมาไว้วางใจในชีวิตและกลับมาไว้วางใจในตัวเองเหมือนที่เรากำลังเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลังเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเองและนี่คือการค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกในโลกยุคใหม่ New Normal มันคือกระบวนการอันแสนมหัศจรรย์ที่สุดที่เรากำลังต่อวงจรชีวิตอย่างเข้มข้นลึกซึ้งที่สุดในระดับของจิตใต้สำนึกด้วยตัวเราเอง ผมหวังว่าคอร์สพิเศษ ที่พวกเราจะได้เรียนรู้ต่อไปหลังจากนี้คือคอร์สเข้มข้น ที่พวกเราสามารถที่จะ สื่อสาร กับจิตใต้สำนึกตัวเองได้และที่สำคัญ สามารถต่อวงจรพิเศษ กับ The Master Coach Academy เพื่อเข้าสู่ Super Tuning ระบบกะระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ ในการ ดึงดูดความสำเร็จ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเพื่อเปลี่ยนแปลงโลก เพื่อสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ให้กับ ตัวเราเองและเพื่อบรรลุถึง ภารกิจที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติทุกคนขอให้พวกเราทุกคน พบกับประสบการณ์แห่งความสำเร็จ ที่ล้ำเลิศนี้ด้วยตัวเอง ด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ